สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมไม้สะเดาไม้โตไวปลูกง่ายทนแล้ง เกิดเองในระยะชิดตัดสางออก ตอนนี้อายุ 4 ปีโตแค่ไหนมาดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยากจะพาทุกท่านมาชมต้นสะเดานะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งปานกลาง เป็นไม้ที่เกิดง่าย เกิดเองตามธรรมชาติ แล้วก็เกิดในเวลาที่เม็ดมันร่วงนะครับ มันก็จะเกิดเยอะมากเลยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็เป็นต้นไม้สะเดาครับที่เราได้ทำการตัดสางออก ตอนนี้อายุ 4 ปีก็ถือว่าต้นใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ต้นสูงตรงนะครับ อายุ 4 ปีนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ต้นนี้นะครับนี่อายุ 4 ปีนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่โตไวโตเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ลำต้นสวยมากนะครับ แต่ก่อนบริเวณนี้มันจะมีต้นสะเดาเกิดเองเยอะมากนะครับ เราก็ได้ทำการตัดสางออก เราก็จะเหลือไว้เฉพาะต้นใหญ่ๆ แล้วก็ให้ห่างกันประมาณ 4 เมตรนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไม้หลายอย่างครับ มีมะม่วงด้วยนะครับ เราก็จะปลูกแซมกันคะกันได้หลายชนิดนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นที่ท่านเห็นที่มันเกิดตรงนี้ก็คือเป็นต้นที่เราตัดออกเป็นตอมันนะครับ แต่ก่อนมันจะเกิดถี่มากเราก็เลยทำการตัดออกนะครับ ตัดออกแล้วมันไม่ตายมันก็ยังเกิดอีกเห็นไหมครับ นี่ งั้นไม้สะเดาเป็นไม้ที่ทนมากนะครับ ต้นนี้เกิดติดกับกอไผ่เลยนะครับ แล้วก็มีต้นตาลด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถเกิดได้แข่งกับต้นตาลแข่งกับกอไผ่ได้ดีนะครับ นี่ครับ เห็นนะครับ สังเกตว่ามันจะเกิดเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือเราตัดออกแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ตายนะครับ แต่ก่อนนี้ต้นจะเยอะมากครับ ได้ทำการตัดสางออกเพื่อให้ต้นมันใหญ่ เราตัดออกเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ครับ ต้นนี้ก็จะอายุ 4 ปีนะครับ ต้นนี้เส้นผ่าศูนย์กลางที่ 10 นิ้วนะครับ นี่ครับ ต้นตรงสวยดีมากเลยนะครับ ก็เห็นว่าไม้สะเดามันเป็นไม้ที่เกิดง่ายนะครับ เกิดเองตามธรรมชาติ เราไม่ต้องปลูกก็ได้นะครับ ก็จะเกิดเอง เราก็แค่ดูแลนะครับ แล้วก็มาตัดสางออก ไม่ให้มันถี่เกินไปนะ เพราะว่ามันจะเกิดถี่มากเลยครับต้นสะเดา ถ้าเราตัดสางออกก็จะได้ต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะปลูกต้นไผ่ด้วย แล้วก็สะเดาด้วยนะครับ สะเดาเราไม่ได้ปลูกครับ มันเกิดเองนะครับ เราก็เลยเหลือไว้นะครับ นี่ครับ ต้นตรงสวยดีนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่มันครับนี่ต้นนี้เป็นต้นแม่แต่ว่าพอดีมันล้มนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ตัดออกครับนี่ แต่มันก็เม็ดมันก็ไปหล่นนะครับ อยู่บริเวณริมสระนะครับ มันก็เกิดเอง เราก็เลยเหลือไว้นะครับ แล้วก็ตัดสางบางส่วนออกครับ ก็เลยได้ต้นไม้สะเดาที่ต้นใหญ่ต้นสูงดีมากเลยนะครับ ก็เลยอยากจะพาท่านมาชมนะครับว่าถ้าเกิดที่ของเรามีต้นสะเดามันเกิดเองนะครับ เราก็อาจจะปล่อยไว้สัก 2-3 ปีนะครับ พอมันโตสักต้นเท่าแขนนะครับ เราก็ทำการตัดสางออกให้เหลือไว้ระยะห่างประมาณสัก 3-4 เมตร เราก็จะได้ต้นสะเดาที่ต้นใหญ่ตรงแล้วก็สวยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่อันนี้ด้านนอกนะครับ เราจะปลูกริมรั้วนะครับ ตรงนี้เราปลูกต้นไผ่นะครับ แต่สะเดามันเกิดเองเราก็เลยเอาไว้นะครับดังนั้น สะเดานี่เป็นไม้ที่เกิดได้ทุก สภาพพื้นที่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องปลูกครับเกิดเองก็ได้นะครับ ถ้าเราดูแลนะครับ ตัดสางออกแล้วก็เหลือไว้ ต้นที่สวยไว้ครับ เราก็ได้ต้นไม้ขนาดใหญ่ครับ ต้นนี้ครับเกิดติดกับกอไผ่เลยครับ แล้วก็ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ก็เลยอยากจะพาทุกท่านมาชมนะครับ ใครที่มีต้นสะเดาก็ถ้าเอาไว้นะครับ มันก็จะได้ต้นไม้สะเดาที่ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ และต้นสะเดาก็ถือว่าเป็นไม้ที่โตไวนะครับ แล้วก็สามารถเอามาใช้งานได้นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งปานกลาง สามารถที่จะเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ หรือทำ ก่อสร้างได้นะครับ เพียงแต่ว่าขออย่าให้มันโดนฝนนั่นเองนะครับ ทำได้ทุกอย่างเลยครับ แต่ว่าอย่าให้โดนฝนนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ทนนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อยู่เป็นนานะครับ อันนี้เกิดเองเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ อันนี้อายุประมาณสัก 6 ปีแล้วครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อยู่ที่นา 6 ปีต้นใหญ่สวยดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เกิดเองเหมือนกันครับ ตรงนี้เราไม่ได้ตัดสางมันครับ ก็ปล่อยมันเกิดตามธรรมชาติ มันก็จะรกๆแบบนี้นะครับ แต่มันก็สูงเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันเกิดชิด อันนี้ก็เกิดอยู่นาเหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกิดเองนะครับ พวกนี้ไม่ได้ปลูกเลยครับ ตรงนี้เกิดบริเวณริมคลองนะครับ แล้วก็เป็นดินที่เกิดจากการขุดใหม่ครับ ดินจะ เป็นดินเหนียวแล้วก็มีหินนะครับหินเต็มเลยนะครับ แต่ว่าสะเดาก็เกิด ดังนั้นสะเดาก็เป็นไม้ที่เกิดได้ทุกดินเลยนะครับ ดินแห้งดินแข็งเกิดได้หมดเลยนะครับ แล้วก็เกิดง่ายมากนะครับนี่ต้นสวยดีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เกิดอยู่ตรงนานะครับ ถ้าเกิดอยู่ตรงนาดินดีๆหน่อย ต้นก็จะใหญ่แบบนี้นะครับ นี่เกิดพร้อมกันเลยครับ3ต้นติดกัน ก็ต้นสวยดีนะครับ ดังนั้นต้นสะเดาก็เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วผมเคยเอาเลื่อยไปทำบ้านแล้วนะครับ ก็ ทนดีนะครับ ก็เลยอยากจะ ฝากทุกท่านนะครับ ว่าสะเดาก็ไม่ควรมองข้ามนะครับ ก็เป็นไม้เอกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกนะครับ ถ้ามันเกิดเองอยู่ที่สวนเราก็อย่าตัดทิ้งนะครับ ปล่อยไว้ให้มันโตก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ